เฮ้ยเว้น เมื่อคืนเล่นยังไงให้แพ้ฮะ เล่นยังไงให้แพ้ ฮะ เฮ้ย แพ้แมนยูได้ไงเนี่ย เสียหายเลยเว้น บัก เว้น ทำไม เมื่อคืนลิเวอร์พูลถึงแพ้อะฮะ ฮะ ทำไมเล่นแพ้อะ ฮะ ฮะ ทำไมไม่เล่นให้ชนะ ไม่แพ้ได้ไงเนี่ย แพ้นาทีสุดท้ายเนี่ย แม่เจ็บใจจริงๆ เนาะ <laughs> เล่นหน่อย บอกก้มหน้าก้มตาเลยเนี่ยฮะ แหมนอนไม่หลับเลย เนาะ พวกเรานอนกันไม่หลับเลยเนาะ <laughs> คุณชายเว้นนี่ ว่าไง ว่าไง เมื่อคืนทำไมถึงเล่นแพ้ แพ้ได้ไงเนี่ย เจ็บใจจริงๆ เลยเนี่ย แล้วเราจะไปแก้มือกันเมื่อไหร่เนี่ย เจ็บใจจริงๆ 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 เจ็บใจ เจ็บใจ เจ็บใจจริงๆ เจ็บใจจริงๆ ใจจริงเนาะ <laughs> เอ้ย โดนผีเล่นซะแล้วเมื่อคืน นอนไม่หลับเลย <laughs> คุณชาย